เช่นเป็นฝ้าที่ลิ้น กระพุ้งแก้ม เพดานปากนะคะ บางครั้งก็อาจจะเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ง่ายด้วย หรือถ้าคุณแม่เป็นเชื้อราที่หัวนม แล้วลูกดูดนม ก็จะทำให้ลูกได้รับเชื้อราไปด้วยค่ะ ทำไมคนท้องมักมีอาการคันช่องคลอด จะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ผู้หญิงเราทุกคนนะคะ มีโอกาสเป็นเชื้อราบริเวณช่องคลอดได้ง่ายค่ะ เพราะว่าน้องสาวของเราเนี่ยมันอยู่จุดอับนะคะ และถ้ายิ่งเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นเชื้อราช่องคลอดได้ง่ายกว่าผู้หญิงปกติด้วยค่ะ มันเป็นเพราะอะไร มีวิธีดูแลแก้ไขอย่างไร แล้วถ้าเป็นเชื้อราในช่องคลอดขณะตั้งครรภ์จะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องไหม ถ้าเคยเป็นเชื้อราในช่องคลอดมาก่อน สามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่า มาหาคำตอบกันค่ะ อาการคันในร่มผ้าหรือว่าอาการคันบริเวณช่องคลอดมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสกปรกหรือว่าไม่ได้ดูแลสุขอนามัยตัวเองนะคะ สาเหตุของการเกิดเชื้อราหรือว่ามีอาการคันบริเวณช่องคลอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ ความเครียด พักผ่อนน้อย ร่างกายอ่อนแอ ช่วงนั้นไม่สบาย หรือกินยาฆ่าเชื้อมากๆ กินยาฆ่าเชื้อติดต่อกันหลายๆวัน หรือผู้ที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นเวลานานๆหรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารหวานมากๆนะคะ ก็สามารถทำให้เกิดอาการคันบริเวณจุดซ่อนเร้นได้แล้วค่ะ เพราะสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะคะ อาจทำให้บริเวณจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยเสียสมดุลแบคทีเรีย เสียสมดุลจุลินทรีย์ บริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราบริเวณจุดซ่อนเร้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ลักษณะอาการของการเกิดเชื้อราบริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ สังเกตได้เด่นชัดนั่นก็คือตกขาวค่ะลักษณะของตกขาวที่เด่นชัดของการติดเชื้อรานะคะ ก็คือตกขาวจะมีปริมาณมาก รวมตัวกันเป็นก้อน คล้ายๆกับโยเกิร์ต คล้ายๆกับนมบูดนะคะ แต่ตกขาวจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่อาการที่สำคัญอีกอาการหนึ่งของการติดเชื้อรานั่นก็คืออาการคันค่ะ จะมีอาการคันบริเวณช่องคลอด บริเวณขาหนีบ บริเวณด้านนอกของอวัยวะสืบพันธุ์ แล้วก็จะมีอาการเจ็บแสบขณะมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะแล้วก็จะมีอาการเจ็บแสบแล้วก็ระคายเคืองบริเวณอวัยวะเพศ บริเวณภายในช่องคลอด แล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณช่องคลอด แล้วก็บริเวณแคม บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ด้านนอก จะมีอาการบวมแดงร้อนค่ะ ทำไมผู้หญิงตั้งครรภ์ถึงมีอาการคันบริเวณจุดซ่อนเร้นได้บ่อย อาการคันบริเวณช่องคลอดของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะหนึ่งนะคะ ก็เกิดจากการติดเชื้อรา โดยปกติเนี่ยผู้หญิงเรามีโอกาสติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยมันอยู่ในจุดอับ และถ้าหากว่ายิ่งในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของหญิงตั้งครรภ์จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงของสมดุลกรดด่างบริเวณจุดซ่อนเร้นด้วย ก็จะยิ่งทำให้สมดุลต่างๆบริเวณนั้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไป มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เชื้อราต่างๆที่มันอาศัยอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เคยเป็นเชื้อราช่องคลอดมาก่อน แล้วอาจจะรักษาได้ไม่ค่อยดีพอนะคะ อาจจะทำให้เชื้อราบางส่วนเนี่ยยังคงอาศัยอยู่บริเวณนั้น เขาเรียกว่ายังแอบแฝงอยู่นะคะ และเมื่อร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยน หรืออาจจะมีภาวะร่างกายอ่อนแอลงในขณะที่ตั้งครรภ์นะคะ บวกกับในขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จะมีปริมาณตกขาวมากกว่าปกติด้วย เพราะฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง ตกขาวต่างๆเหล่านี้ยิ่งทำให้เกิดความอับชื้นบริเวณจุดซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ จึงทำให้สมดุลต่างๆมันเสียไป เชื้อราที่มันแอบแฝงอยู่แล้ว มันก็เจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นค่ะ และถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีพอ หญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มักจะเจอกับปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้วค่ะ เพราะในช่วงที่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะครรภ์แก่ๆ รกเนี่ยจะไปขัดขวางการทำงานของอินซูลินที่ใช้ในการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด จึงพบว่าหญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะเมื่ออายุครรภ์มากขึ้นนะคะ จะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง และระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนี้เองค่ะ ก็เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อได้อย่างดี จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เชื้อราบริเวณจุดซ่อนเร้นนั้นเพิ่มปริมาณมากขึ้น และถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ สุขภาพไม่แข็งแรง เจ็บป่วยไม่สบาย ถ้าต้องกินยาฆ่าเชื้อ หรือกินยาสเตียรอยด์ด้วย ก็จะยิ่งทำให้เชื้อรานะคะ มันเจริญเติบโตได้มากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นเชื้อราจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องไหม โดยปกติแล้วอาการคันช่องคลอดจากเชื้อราเนี่ยจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อลูกในท้องค่ะ เชื้อราจะไม่สามารถเข้าไปทำอันตรายต่อลูกในท้องได้ แต่ถ้าคุณแม่นะคะเป็นเชื้อราขณะตั้งครรภ์แล้วยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ก็สามารถทำให้ทารกนะคะ ติดเชื้อราจากคุณแม่ในขณะคลอดได้ ก็จะมีอาการเชื้อราตามร่างกายส่วนต่างๆนะคะ เช่นเป็นฝ้าที่ลิ้น กระพุ้งแก้ม เพดานปากนะคะบางครั้งก็อาจจะเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ง่ายด้วย หรือถ้าคุณแม่เป็นเชื้อราที่หัวนมแล้วลูกดูดนมก็จะทำให้ลูกได้รับเชื้อราไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่เป็นเชื้อราขณะตั้งครรภ์ก็ควรจะรักษาให้หายแล้วก็ดูแลสุขภาพจุดซ่อนเร้นให้ดีไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำค่ะ แล้วถ้าเคยเป็นเชื้อราในช่องคลอดสามารถตั้งครรภ์ได้ไหม สบายใจได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเคยเป็นเชื้อราที่ช่องคลอด คุณก็สามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติค่ะโดยปกติแล้วเชื้อราก็จะเกิดขึ้นบริเวณภายนอกบริเวณช่องคลอดเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เข้าไปในโพรงมดลูก ไม่ได้เข้าไปส่งผลต่อทารกที่อยู่ในโพรงมดลูกค่ะ แล้วการเป็นเชื้อราช่องคลอดก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติขณะตั้งครรภ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นสาเหตุของการคลอดก่อนกำหนดด้วยค่ะ อาการคันบริเวณช่องคลอดเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นดูแลสุขภาพสุขอนามัยไม่ดีเป็นคนสกปรกนะคะแต่การดูแลสุขอนามัยที่ดีเกินไปก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการคันเกิดเชื้อราบริเวณช่องคลอดได้ เช่นการสวนล้างช่องคลอด เพราะการสวนล้างช่องคลอดจะทำให้เสียสมดุลจุลินทรีย์แบคทีเรียกรดด่างบริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องสวนล้างช่องคลอดค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติ มีอาการคัน มีตกขาวที่ผิดปกตินะคะ สงสัยว่ามีการติดเชื้อหรือมีการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอด ก็ควรจะไปพบแพทย์ค่ะ เชื้อราช่องคลอดสามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ ก็มีทั้งยากิน ยาเหน็บ แล้วก็ยาทานะคะ แต่การใช้ยาก็ควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์ โดยเฉพาะในคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ยาเหน็บช่องคลอดได้นะคะ ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับทารกในครรภ์ แต่ขณะใช้ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ และถ้าหากว่าเป็นเชื้อราช่องคลอด รักษาแล้วไม่หายสักทีกลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆ ก็ควรจะพาคู่นอนของคุณนะคะ ไปรักษาควบคู่ไปด้วยค่ะ เพราะโรคเชื้อราสามารถติดต่อถึงกันได้ค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หรือเป็นสาเหตุของการท้องหรือเป็นสาเหตุของการคลอดกำหนด หรือเป็นสาเหตุของการคลอดก่อนกำหนด หรือเป็นสาเหตุของการคลอดก่อนกำหนดแต่อย่างใดนะคะ